สวัสดีครับวันนี้จะมา บอกผลคะแนนเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยอย่างไม่เป็นทางการนะครับปรากฏว่าอันดับหนึ่ง เป็นของพรรคเพื่อไทยนะครับคุณอัศนีบูรณุปกรณ์ได้คะแนน 19,738 คะแนนอันดับ 2 เป็นของพรรคประชาชน คุณธีรวุฒิแก้วฟอง 15,715 คะแนนอันดับ 3 นะครับ เป็นหมายเลขที่ 1 นะครับก็คือคุณปนันรัตน์วิริยะกุลสารได้ 12,931 คะแนนนะครับ อันดับ ที่ 4 นะครับอันดับที่ 4 คุณจรนพดลหมายเลข 5 ได้ 365 คะแนนอันดับที่ 5 คุณการวิทย์ได้ 267 คะแนนนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับการ เลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะครับก็เป็นที่จับตามองของ ระดับประเทศเลยนะครับว่า ก็เป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างจะดุเดือดระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนนะครับ ก็ผล ไม่เป็นทางการออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกข่าวทุกสำนักก็ ฟาดหัวข้อออกข่าวนะครับ ไปต่างๆนานานะครับเชียงใหม่เพื่อไทยเฮชนะพรรคประชาชนรักษาแชมป์นายก เทศมนตรีนครเชียงใหม่เอาไว้ได้นะครับนั่นก็คือ หัวข้อข่าว ที่พวกเราติดตามกันนะครับ ก็คือ ตระกูลบูรณปกรณ์ก็ยังแข็งแกร่งในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่แม้ว่า ในเขตตัวเมืองนี้จะมีสสของพรรคประชาชนอยู่นะครับเป็นฐานเสียงเดิมของพรรคประชาชนอยู่แต่ว่าก็เป็นที่จับตาว่า พรรคประชาชนจะยึดที่มั่นของ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ได้หรือไม่นะครับแต่ผลออกมาแล้วนะครับปรากฏว่า ตระกูลบูรณปกรณ์สังกัดพรรคเพื่อไทย นำเสนอนะครับก็ ยังคงรักษาแชมป์เก่าเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นคะแนนก็ ผู้ชนะนะ อัศนีบูรณปกรณ์นะครับเบอร์ที่ 3 ได้ 15,738 คะแนน รองลงมาคือนายธีรวุฒิแก้วฟองเบอร์ที่2ได้ 15,715 คะแนน ก็ ต่างกันพอสมควรนะครับไม่มากไม่น้อย 15,000 กับ 19,000 โดยประมาณก็ประมาณสัก 3,000 4,000 ได้นะครับ ก็เป็นที่จบกันไป เรียบร้อยนะครับสำหรับ การเลือกตั้งที่นายกเทศมนตรีที่มีการจับตามองกันใน สื่อข่าวต่างๆระดับ ทั้งระดับสื่อใหญ่สื่อน้อยก็ จับตากันทั้งอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายแหล่นะครับก็มาวิเคราะห์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาโดยที่ วิจารณ์กันวิเคราะห์กันไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนวิจารณ์เนี่ยคือไม่ใช่คนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยซ้ำไปนะครับก็จะไม่ รู้ มากเหมือนกับคนในพื้นที่ดีนะครับดังนั้นก็ พวกเราเป็นผู้เสพข่าวทั้งหลายก็ควรที่จะ ใช้วิจารณญาณนะครับใครที่เป็น เชียร์พรรคเพื่อไทยก็เฮไปใครที่เชียร์พรรคประชาชนก็ ไม่ได้เฮแล้วนะครับดังนั้นแล้วก็ขอให้ ทุกคนนั้น มีวิจารณญาณนะครับฟังหูไว้หูในเรื่องการเสพข่าวการเมืองนะครับช่วงนี้ยิ่งเข้มข้นเรื่องปรับคณะรัฐมนตรีจะปรับคนนั้นออกจะปรับคนนี้ออกมีอาจารย์มาวิเคราะห์วิจารณ์ให้ฟังเนี่ยอย่าไปเชื่อเขามากนะครับข่าวการเมืองมันก็คือข่าวการเมืองถ้าเขาไม่ เอาไมค์ไป ไม่จ่อปากอาจารย์หรือไม่เชิญคนนั้นคนนี้มาออกรายการเขาก็ไม่ได้ข่าวนะครับเขาก็ไม่ได้ข่าวเราก็ไม่ได้ข่าวเราก็ไม่รู้เรื่องนะครับนั้นก็เป็นหน้าที่ของนักข่าวเป็นหน้าที่ของ ผู้ที่ทำมาหากินในด้านนี้นะครับอันนั้นแล้วเราในฐานะเป็นผู้เสพข่าวก็จงใช้วิจารณญาณนะครับ ฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งเชื่อ 100% นะครับเชียร์ใครรักใครก็เก็บไว้ในใจอย่าเอา มาถกมาเถียงกัน ได้พอควรนะครับถกเถียงกันพอประมาณถกเถียงกันได้ แต่อย่าเกินไปนะครับเดี๋ยวจะเครียดนะครับยิ่งเชียร์พรรค ตอนนี้ถ้าใครเชียร์พรรคประชาชนอย่างเงี้ยนะครับก็จะยิ่งเครียดไปใหญ่เลยนะครับเพราะอะไร เขาไม่ได้ตามเป้าอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็เราเชียร์ก็เชียร์ไป นะครับเป็นหน้าที่ของ ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญ ที่เขากำหนดให้ว่าการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ที่ ทุกคนจะต้องไปเลือกตั้งถ้าไม่ไปเลือกตั้งก็เสียสิทธิทางการเมือง บางอย่างเช่น เสียสิทธิในการรับสมัครรับเลือกตั้ง เป็นพ่อหลวงเป็นกำนันเป็นสทอย่างเงี้ยนะครับหมดสิทธิ์แล้วถ้าใครไม่ไปใช้สิทธิ์นะครับอันนั้นก็ วันนี้ก็มาบอกมากล่าว มาบอกคะแนนเสียงสรุปคือพรรคเพื่อไทยได้ แล้วก็พรรค ประชาชนก็ เตรียมตัวกันนำความบกพร่องเหล่านี้ไปแก้ไข ต่อไปในสมัยหน้านะครับ ก็ขอให้ทุกคน เสพข่าวอย่างใช้วิจารณญาณนะครับผม วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้สวัสดีครับผม